เนี่ยเวที
สวัสดีครับ
คนน่ะมันยืนแนวไหนอ่ะมันมีแต่
วันนี้ช่องพากินพาเที่ยวพามาชมบรรยากาศ
สั่นบันได อ่าเหรอ
งานหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ที่ตลาด ฉลองกรุงลาดกระบังนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับ
เครื่องบินมันคือหลาย ไม่เครื่องบินมันคือหลาย
เนี่ยครับบรรยากาศสดๆนะครับ
อ่าพ่อ
ครับ
พ่อว่าสนใจบอกแล้วมันจะเฮียหรอนี่ เป็นแกนี่วะ พ่อตานี่เขียนบินลำไงมาแล้ว
มา ตอนนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ จัดโดยทีมงานป่าช่วยนะ ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังทำการเซตระบบ check sound นะครับ
พ่อบางเขียนบินลำไงคุณ
โอ้เครื่องบินกับมีน้ำโอ้ยผลมาครับ เครื่องบิน
เขียนบินคนลำไงแล้วค่ะ
เนี่ย บรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้ที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้เวทีเพิ่นอลังการงานสร้างเนาะพี่น้อง ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้จะเป็น
พ่อกินเหล้า
ลำโพงฝั่งซ้าย
พ่อกินเหล้าบ่ได้เด้ กินเบียร์บ่ได้เด้
ไอ้ลงเอาจังไหนบ่ ไอ้ลง ไอ้ลงเอาจังไหนบ่ บรรยากาศสดๆครับพ่อแม่พี่น้อง นี่
ตาที่พอดี โอ้ปล่อยให้น้องนุ่งเขาเต้นเต็มที่เลยเอาสถานที่ไว้เขาเต้น
นะครับ คนก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
คนนี้มันว่าท่านได้กินข้าว
บัตรหน้างานก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับสำหรับผู้ใดสิ
พ่อสิพาไปไปเบิ่งเขียนบินมัน พาไปปะ
ผู้ใดสิมานะครับ บัตรหน้างานก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สั่งมึงเนี่ยเดียวว่าอะไรจะของมันหนักอะไร อ้วนนะ อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนขึ้นอยู่เนี่ยนี่ เออหน้าตาสดใสกว่าเก่า อันว่าหันโรงพยาบาลไหนตาก่อนแล้วบ่ไป โม่ไปน้ำข่อยอยู่ ไปตามาสองมือแล้วตา โม่มาน้ำ มันสุดท้ายไปจะลืมซื้อของมาฝาก
บรรยากาศสดๆเลยนะครับ นี่ครับทีมงานดาวครับวันนี้ ไอ้ลงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับวันนี้ก็มาสึก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
บ่มาแต่ใส่นี่ไอ้
มาวงใหญ่มือแรกครับ มาจากบุญนะครับ บางนา
บางหน้าเนาะเฮาเดินทางมาแต่บางหน้าเฮา
ครับผม ครับผม หยุดงานมื้อนี้หยุดงานก็เลยได้มีโอกาสมาเบิ่ง
มา ไปวัดสิมาแต่เมื่อวานเนาะเป็นจังได
งานครับเมื่อเมื่อคืนฝนตกค่ำ
ฝนตกค่ำ เออเลยบ่ได้มา
เลิกงานฝนตกค่ำ
ฝนตกค่ำเนาะครับก็เลยได้มามื้อนี้
โอกาสโอกาสดีมื้อนี้มาฮอดหน้างานแล้ว
อืม นี่ครับลูกชายครับ
เสียงหยังอีก
พาลูกชายมาฟังหมอลำ
เสียงหยังอีบันนี่
<laughs> เสียงหยังวะ
แล้วมันก็ลง
เสียงบักกะลงเขาเข้าบักกะโปลูก
เสียง เนี่ยนะ
เขาเข้าบักกะโป
เขาคอยอย่าง
เขาข้อกล่องแล้วเนาะ
ถ้าเขาคอยอย่างอ่ะ
ข้อกล่องลูก
คอยอย่างอีบันนี้
ตอนนี้แอดเป็นกำลังเสกเศร้านะครับเนาะ
คอย
ลำโพงข้างขวาครับ บรรยากาศสดๆครับ ที่ลาดกระบัง ตลาดฉลองกรุงนะครับ
ถ้าเขาคอยอย่างอ่ะ
ข้อกล่องครับลูก
เขาควานอย่าง
หืม
เขาควานอย่าง
เขาเสกเศร้าลูก
เจ้าเหี่ยเขาจะความ
เสกเสียงกลองเสกเสียงอย่างนี้
กินแล้ว ยาวๆเบาอีกแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าไม่ตีกรมันเหมือนเสียนเพลเลย ถ้าได้กระเฮ็ดเหมือนเสียนเพลเลย
เหรอ
แล้วตัดตีกรเห็นมันเป็นเสียนเพลอะ แล้วมือแค่นั้น เสียงเพลง ไม่ธรรมดาเลยนะมาก
ขึ้นกันฝนเศร้าสีมาอยู่เด่นมันว่า มาแล้ว
แม่แม่พอที่เล่าถ่ายคลิป
เดี๋ยวจมไปนะลูก นั่นเสียงกลองมาแล้วลูก โอ้บ่มีไม้กันสั่นไว้มันสั่นเนาะ
คนมามันได้ล้านเด้ รักรวยเลย
สวัสดีครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะครับเนาะ วันนี้ก็มีโอกาสได้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง นะครับ บรรยากาศสดๆหน้าเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
พ่อ พ่อแล้วนำเกียร์กันแพง พ่อเขาเป่าเนี่ย
เป่าแซกโซโฟน
พ่อพ่อ พ่อก็เป็นนักตีกลองพ่อก็เลยหูว่ะ
แม่น ตอนนี้กำลัง
พ่อเคยเป็นนักตีกลองบ่
ทำการ check sound นะครับ
ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยพี่ เคยสัญญาไว้ จะกลับไปหา คนดีขอน้องพี่คงจะกลัว ลมหนาวพัดมา อีกหน น้ำ
โอ้สู้ใจบ่ดังงามครับ
พ่อพ่อตอน
ดังขึ้นกัน
โอ้งานมาหมอขาวขาวอวบ
พ่อพ่อ
สวย
พ่อตอนพ่อเป็นเด็ก ตอนพ่อเป็นเด็กตอนพ่อเป็นนักเรียนพ่อก็ พ่อก็ ตอนไปวันเกิดพ่อก็ไปดันตีกลองบ่ โอ้ ดันตีกลองกับอันเดียว พ่ออันคือเขาเป่า พ่ออันจะมันเป็นแน่ๆสิมันมันส่งเสียงนะเบาๆมันก็กีตาร์นั่นเลยพ่อ
เอาเมียกันถึงมาเนาะนี่
ฟ้า
ไปไหนอ่ะ
เอ๋ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่พร้อมนิรันดรของดวงจันทร์จางไกล
โอ้ โอ้ เสียงดีพี่น้องเอ้ย
เพราะจน
เสียงเบสกระแทกแห้งมา
ลมหนาวพัดมา
สุดยอดครับลูก
อีกแล้ว
เสียงสุดยอดครับ
น้องแก้วคงลงคอยบน
เสียง สุดยอดครับ
จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวน้องจะบ่นให้น้องทนหนาว
เอามาเต้นนะคะบนหลัง แล้วเขาก็
อ่าน้องอุ๋งอิงขึ้นมาแล้วครับ
แม่นเฮให้ข่อยแม่นเฮให้ผู้ยางมากเลย
น้องอุ๋งอิงมาแล
แล้วหนูทำไมต้องเดิน้มาเวลานี้ด้วยอ่ะ
ว
วันนี้แน่เลยอ่ะ
อีหลาน้อยมาแล้วเด้อครับเด้อลูกสาว โอ้ยข่อยคือสั่นน่ะข่อยบ่มีไม้กันสั่นเนาะพี่น้องอดเบิ่งเอาเด้อ สั่นแฮงพี่น้อง
เตรียมตาสปอตไลท์
มันบ่มีไม้กันสั่นเนาะขอโทษขออภัยนะครับเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นมืออาชีพเฮาแค่เป็นแฟนคลับแล้ว แล้วก็มักในหมอลำเนาะพี่น้องมักในสาวน้อยเพชรบ้านแพงมักในน้องอุ๋งอิงมักในองค์กรของเพิ่นมักบอสโจนะครับ ก็ เข้าใจหัวอกพี่น้องเนาะผู้อยากเบิ่งครับ ก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง
คนงามที่ตามต้องจองน้องเจ้า อยากเงาป้องคอยปกป้องพ้องกายเทพตาเจ้านั้นมาทำพี่ไม้ ดวงใจมันดังต้นผีเสื้อ ตากลมเจ้าคงมันดังพุ่มมี สบตามันดังภาพที่ฟ้าเลือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง
โอ้เสียงพอยุทธดีฮะมา
จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องเรือนก็ควรจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเจอไม่กล้าพูดจาสักที พุทธมาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีสักคราคนเชียงเขาคงจะทวงน้องก่อน พี่จรคนจรจันลางทางหนักเบาหัวช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องเรือนก็ควรจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ คงไม่มี กรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดถึงเธอไม่กล้าพูดจาสักที พาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา เพียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จอนเพื่อนคนจรจัดลาลา อายเบาขอช่วยน้องเยาคงคา ชาติหน้าพี่ขอมาอยู่ด้วย ขอบคุณครับอ่ะมาน้องเยมี่กับน้องชูใจมา
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยแม่ไม่เจ้าห้องนี่หยังเหรอ
กล้องอาจสิสั่นนะครับบ่มีไมค์กันสั่น
โอ้ยมันแม่นดอก
มาแล้วครับ
อุนอิงคนไหน
อุ๋งอิงอันนี้เห็นบ่นั่น
อุนอิงคนกระชายกันเจนบ่
นั่นแหละคนถ่ายรูปหน้าเวทีเห็นบ่อุ๋งอิง
ไหนว่าเห็นอุนอิงนี่
เดี๋ยวพ่อพาไปให้แม่มั้ง
ไหนว่าอุนอิง
นู้นไง เห็นบ่ลูก
คนไหนอ่ะ
นั่นคนอยู่หน้าเวทีไงลูก
คนอยู่ข้างไหน
นี่นี่นี่ตอนนี่นั่นน่ะเห็นไหม
ที่เขาเป็นผมขาดแข็งเหรอ อ้าวคนไหนอ่ะฉันจะรู้เลย
เดี๋ยวพ่อพาไปเบิ่ง
พ่อ แม่ มีคนใส่กางเกงเหรอ
อยากเด็กคนนี้ที่ที่คนฟังลำ ขอไปน้องเดินลำสิได้ คนรอ คนรอ ไปน้ำสิได้บ่น้องผู้บ่าวรูปหล่อมากบ่น้องบ่ลำบ่แน่จะเข้าอายเสื้อดำที่อยู่มาอายเป็นพี่กันสี่ห้องหัวใจเราเป็นลูกไทยไม่อยู่เฮือนจักคนเราเป็นลูกไทยไม่อยู่เฮือนจักคนผู้บ่าวของดำเสื้อดำไอ้ว่าไง ก็บอกของใจรับไม่พอหน้า หมอลำใจดีไม่มีลำเพลง อย่ามาทำจนถึงจนกันตา ว่าของเราเสื้อดำไม่ต้องกลัวถ้าดวงว่าชั่วมันคงตลอดไป ตราบจนแผ่นฟ้าสิ้นดินสลายก็อยู่แค่กายก็เจ้าก็ทำงาน คนหล่อคนหล่อ
โอ้สุดยอดพี่น้องแกงเสียงเสียนนท์สุดยอดนะ
บอกเมื่อกู สวัสดี คุณแพรคุณหมอคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
สุกูสุคน
น้องเอมมี่กับน้องชูใจ
จะว่าเสียงผู้ใดล่ะ
ไหน
เสียงไผ่
นั่น
โอ้
อ้าวเดี๋ยวให้ลูกสาวไข่ร้องสักวันเขาจะมากวนพี่กวนน้องต่อ มาอุ้งอิงมา
เอาลอง
วันนี้จะร้องเพลงอะไร
รักเก่าที่บ้านเกิด
แม่นี่ ขวางเนาะ ปอบนี่ก็ได้
มาหนียักบาทมาหนียักบาทมามาหนี
แต่
เนี่ย
ไปผู้ใดแต่งอ่านที่งามแต่
หน้านี้คุณได้แต่ใดมา
อะไรนะ
หน้านี้คุณได้แต่ใดมา
ขอถามหาถามหาช่างแต่งหน้าใช่ไหม
ใช่
เออช่างแต่งหน้าใครแต่งให้มึงแบบผี โอ้โห
ผู้ใด
ไป อีละ อีละ
มา
พี่เร็วๆมาอธิบาย
อยากเห็นผู้แต่งหน้าให้มันบอก
เออ
ว่าผู้ใดแต่งให้
ไอ้ว่าตูม เอาอธิบายด้วยมีคิวคิวเขียนเนี่ยซื้อซื้อสารมาอย่างคิว
ต้องไปอันนี้ก่อน
ปิ๊ง
เปิดได้ไหมล่ะนะ
ปีไม่ใช่ว่า คนอุตส่าห์หน้ารอๆขนาดนี้แต่งหน้าไม่เป็น
โอ้ย รอมาสั่นอันนี้แม่นยังอยู่กลางเนี่ย
เนี่ยเขารู้สาธุ
สาธุ ในระหว่างที่อุ้งอิง เช็คไมค์อุ้งอิงด้วย
ไม่รู้บ่ดังจ้ะ
เช็คไมค์อุ้งอิงด้วย
เปิดไปเปิดไป
ในช่วงระหว่างที่อุ้งอิงแต่งหน้าให้คุณนะ เอาเช็คไมค์อุ้งอิงด้วยครับเอ่ออุ้งอิงอ่านในใจแล้วว่าสับสนมาก
เออระหว่าง
นี่เราแต่งหน้าคนหรือแต่งหน้าศพ
ไอเอาที่ศีรษะอายุ
ว่าจังไหน
ไอ้ที่เขาสัมภาษณ์น้องเขา
เออสัมภาษณ์
ว่าคิดจะไหนแต่หน้าอ้ายแบบนี้
โอ้ยอย่าว่าไอ้ก็ถอดพอ
ไอ้กันถือแล้ว
ฮะ
ไอ้พอมัน
อีเวอร์อีห่านี่
เดี๋ยวไม่มาท่านได้ดังไม่ทั้งคนมาท่านได้ดัง
ครับ
เออ
ครับตอนนี้
ดีใจมันดีใจก็มาพอพี่พอน้องนี่พี่น้องมาถ่ายแต่สี่โมงแรงเลยเพราะว่าหน้าโจนัดคนหาโมงแรง
อ้าว
เออ
มองนี่เรียกว่าครับมานางชาบลาบ
ไอ้เนี่ย
แทนที่สิขอบคุณขอบคุณพี่น้องแค่ได้สิว่ามานั่งชาบลาบที่นี่วะ
ผมจะเลี้ยงเมื่อวานฝนตกวันไหนก็บ่พากันเมื่อเนาะ
เพื่อนกันตั้งแต่หมู่บ้านนี้
แบงค์แบงค์
ก็ต้องขอบคุณขอบคุณคนตัว
คุณหลอกคุณค่ะ
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องฝากกดติดตามเก็บไลค์หน่อยนะครับเดี๋ยว
แฟนเพลง
สิมาไล่ให้เบิ่งใหม่ครับ ตอนนี้ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้อง
โอ้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาไล่ให้เบิ่งใหม่ครับ
ก็หมานะลูก
มาเลยทักทายแฟนเพลงก่อน
ว้าวสวัสดีน้อง
น้อง
อย่ามาน้องพ่อพอ
ๆ
เท่าก็แม่มึงผุดตัวนางอยู่ใต้